สวัสดีครับเราจะมาปลูกแดงอโยธยากันนะครับ วันนี้ ก็จะเป็นเวลาประมาณสักประมาณเที่ยงหน่อยๆนะครับก็จะปลูกแดดๆอย่างนี้แหละ แต่ เราจะเอา กิ่งต้นพันธุ์เนี่ยครับไปแช่น้ำก่อนครับสักครึ่งชั่วโมงอย่างน้อย แล้วเราก็มาปลูกเลยครับเนี่ย ปลูกก็จะ ใส่แค่ฟิโพนิลนะครับไม่รองก้นหลุมใดๆทั้งสิ้นนอกจากฟิโพนิลปุ๋ยเปื่อยจะไม่ใส่เลย เนี่ยก็จะประมาณนี้ครับใส่ไปช้อนหนึ่งแล้วก็ถอดถุงออกมา เนี่ยครับแล้วก็ ตั้งลงไป อ่าตั้งลงไปแล้วก็ใส่ไปอีกหนึ่งช้อน อย่างนี้ครับโรย โรยเสร็จแล้วก็ดินกบ เนี่ยนะครับแค่นี้ก็จะปลูกอย่างนี้ อืมปลูกอย่างนี้ทุกต้น หลังจากปลูกแล้วได้ประมาณสักยี่สิบวัน อ่าค่อยหยอดปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็จะเป็นยี่ห้าเจ็ดเจ็ด ทุกสิบห้าวัน อืมปุ๋ยคอกก็ใส่ไปเลยสามเดือน ครั้งสี่เดือนครั้งทีละครึ่งกระสอบเลยนะครับทิ้งกองเลย ห่างโคนสักสักศอกหนึ่งถ้าเป็นปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยเคมีก็จะใส่ ห่างโคน คืบหนึ่ง หลังจากปลูกยี่สิบวัน น้ำ ถ้าถ้าตอนนี้นะครับของผมน้ำผมรดเช้าเย็น อาจเต็มที่เลยเนี่ยครับปลูกก็จะปลูก เนี่ยก็จะประมาณนี้ อืม ไม่ยากครับเนี่ยผมมีปลูกก็จะได้ปลูกอย่างนี้ต้นก็จะสภาพนี้นะครับที่เห็น ก็จะเหมือนหงจ้วนที่ปลูก อืม หลังจากปลูกได้ยี่สิบวัน ค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ อ่าใส่หางโคนสักคืบหนึ่งก็เทกองไว้เลยแล้วก็รดน้ำเลย แต่ช่วงนี้ปลูกหน้านี้ก็ควรรดน้ำให้ชุ่มเช้าเย็นเลย เนี่ยครับเนี่ย ดูได้เลยนะครับไม้ที่ปลูกก็จะประมาณนี้ แทบจะไม่เห็นไม่เห็นต้นแหละ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่ปลูก